70
สบายดีพี่น้องสบายดีอยู่ตูบน้อยพี่น้องป้องไป น้องแคทกันเอามาขายปลาพี่น้องเอ้ย อ้าวขายขวดนมลูกบ่
นมก็พอ
สบายดีพี่น้องเนาะสิเบิ่งกระติบข้าวก่อน
ติบตีนสีนะ
มาแต่บ้านไหนพ่อใหญ่
โคกแรง
โคกแรกทางเลยดำ
โคกแรงไผโล โอ้ได้ยินแต่ชื่อพ่อใหญ่บ่ฮู้ดอก
เบิ่งติบข้าวไว้ใส่งานกับพี่น้องเอ้ย
ได้ยินแต่ชื่อ
มันหมักนะเห็นเขาไม่ถาซื้อนะนะบัว
เฮ้ยมาเฮ้ยมึงเฮ้ย
ดีเลย
เออ
เอาขึ้นไปเอาไปเฮ้ย
ผลเรายังสิปวดมาตัวนางงาม
จุ่ม
จูนางงามอันนั้น
เบิ่งติบข้าวไว้ใส่บาตรมืองานกับพี่น้องเอ้ย
เอาอีเนาะ
เออนี่ตัวนี้นี่แม่
10,000 นี่
สบายดีเฮ้ยนี่เฮ้ยค่ะเฮ้ยนี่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 
50นะบ่โลดบ่พอใหญ่
ตอนนั้นเลยรถ
เอ็งตั้งกล้องไอ้บดีนะเฮ้ย
ตลาดน้ำฟังเองซื้อนั่น100
40นะมันทึนมาแล้วหลับมาแล้ว40
45บ่ที่ขาย
เออกาจะประมาณนั้นแหละกับบ่ทันว่า
จะว่าอะไรแล้วอ่ะ40บ่ยัก
เจ๊จังหน่วย
นั่นมึงซื้อติบข้าวใส่งานบุญอีแม่กับพี่น้องเอ้ย
ตกไปตก ตอนนี้แต่เขา
อันนี้ดำเอาบ่ โอ้ย
เอาเลือกให้โตแล้วนี่
โอ้ยสิว่าเอาถุงเงินก็จักไปน้ำบ่โหลดจักยามใดสิมา
บ่เราไปใส่
บ่โหลดมาอาบน้ำ
บ่เลือก
ไปสักยาอีก
มันบ่ไป
เขาจะอุดอันควนไทยน่ะ
นั่งเด้อ
ขึ้นมานั่งพ่อใหญ่ขึ้นมานั่ง
กิน
เอาหนังมาแล้วกินเลย
ติบใหญ่นี่บ่ได้แล้ว
พอดีงามนะ
เนาะ แน่นอนแหละพอดีงามเอาซื้อเมื่อสุรินทร์นะ
อิงซื้อมาแล้ว
แม่เจ้าก็ซื้อมาให้น้องสาวเจ้าน่ะแม่
ชื่อว่าเจ้าก็เงินก็บ่อยู่เขา
ยืมไอ้นอนก่อนก็ได้ ที่ขาวติบเดียว
ต้นนี้เท่าไรกับพ่อใหญ่เนี่ยนะ
110,000
เออ
ลดอยู่100,000
หมองเอากันหั่นแหละเฮ้ยเราก็ได้
งามเรื่องจีนมาเลย
เอาจักตีเฮ้ยจักตีสิเลือกนี่
ไอ้นอนตีหน่อยนะเอาแต่ตีสีนะ
เอาอย่าอะไรเด้อ
เอาแต่ตีสี
เอาตีน ตีนนั่นน่ะบ่เอาบ่ไม่ค่อย
ซื้ออะไรเหมาะ
บ่กิน
เอาแต่ตีสี
เอาหาเอาหกนี่บ่
อาจจะหกหน่วยบ่เฮ้ย
เอาหกเนื้อแปด
สิบอีแม่แล้วได้14เนี่ย
ไม่ใส่เจน พวกแขกก็ไป
ตีนอะไรเท่าไรเฮ้ยเอาไว้
เอาไว้ใส่แบบเอาไว้แค่เพ่นจังหัน
เพลงกับจังหั
เล่นกับจังหัน
ตัวนั้นก็งามอยู่
พอพอแล้ว
เอาตัวออกมาเฮ้ย
เออ
เจ็ดบ่เจ็ดอีกแล้ว
เอาไป
เอาหกเอาเจ็ดเด้นี่
เอาแค่เจ็ดก็พอแล้วเอาขี้
40บ่เป็นไง
เอาแบบ
เท่าไหร่
บ่ได้
สี่หาได้เยอะ
42
45บ่ได้ท่านนั้น
ก็ได้ว่า 42
มันหัน 50เอาขายเป็น
โดย
รู้ได้45
70ก็ได้คูณมา
315,000 300,000ซะ
310,000
บ่ได้มันก็เอาอันแปดติบโลดมันจะคู่หันพอดีเลยคู่ละ90
จุบขาวงามงาม
ลบลงมาเลยได้หน่อย
แปดติบ
มึงคือว่าซะอี
ไม่เห็นยายซ้อนเลยเงินใส่
เออเราคือไม่ใหญ่คือเงินดอก
โอ้ตอดเงาสภาอีกแม่คอยดิพี่น้องเอ้ยโอ้ยจีวรขาวโลดแต่คอยสิบ่ได้ไปเบิ่งเจ้าดอกเด้อไปบอกไว้ก่อนคอยบ่ว่างเด้อ
ตอนเงาจะไม่ออก
แฮนคักไม่ออกก็ได้
เอาตีบนี่เงินที่นี่
อีแม่
เอาไว้
ล่าสุดเฮาน่ะลืมบอกเจ้าอันผัวสาวเตียงเนาะ
น้ำเจ้า
เลี้ยงค่ะ
พ่อใหญ่ได้ระบ่าวนะ
พ่อใหญ่หนูนี่
อัน
พนักงานบ่
แม่เขาพ่อของอันเขาอัน
เอื้อย
พ่อเฒ่าอีโนกนั่น
อันนั้นแล้วสาวหนู
โดย
แม่แพ้อยู่
พายุ
โดย
โอ้ยอีแม่
อาทิตย์
เรียบร้อย
แล้วเฮิงเขาจะได้หนึ่งเทื่อหนึ่งคนนี้
อืมโดย
แล้วก็นั่งอยู่ฮะ
เอา
แต่มันก็ลากล้ออ่อนตีท้าย
แปดตีเบอร์เลยนั่นนะ
เจ็ด
ไม่ได้
เจ็ดบ่เออเจ็ดกับเจ็ดเพราะว่าที่เขา
ที่เขาอยู่เต็ม
อันนี้เอาไว้แค่จังหันนี่แม่
ติ๊บใหม่ๆให้ยังคู่เนาะ
โดย
ติ๊บเก่าติ๊บ
ใหม่เบิด
มันสีหมดกัดมันบ่มีใคร
อยากใส่อัน
ถ้าว่าใส่เขาเลยบ่เป็นยังเขาจะเอาให้ใส่เขาไว้
เอาอีกก็ได้ เอาใส่กองบุญก็ได้อีแม่เอาใส่กองบุญได้อยู่
ได้จะเล่นแต่ใจใส่เขาตื่นมา
นี่น้ำมีดำนี่งามอยู่ในมือ
กองบุญของเพิ่นเขาก็บ่เอาออกเขาก็แต่แถม
โทษ
บ่แล้วเสียงกี่กี่อยู่หั่นน่ะ
ทำมันกับพริงามมันครับ
ใส่กองบุญคนละอันนะเด้
กองละต้น
กองละกองละติ๊บ
ว่าจะกองบุญมันสิเลือกให้นี่
ไปเอา
ราคาสำคัญมาพอใหญ่
เออราคาสำคัญ
อืม
เออ
ก็เอาอัน เอาไอ้นี่หาเอานั่นซองเนาะ
มีแต่อ้าย
แต่ชุ่มนี่
มีแต่อ้ายเห็ด
เออ
ไอ้ยอแก้
กมาแล้วจักใส่รถ
หัวยุ่มยุ่มเขาได้เห็นแต่เขา
เขา
อืมนี่ก็ว่าใส่
เนาะน้ำ
จังหัน
คือเนาะเด้อบัดนี้เออเมา
เป็นทนายบัตรก็เท่าสามเท่าเสร็จแล้วก็แสนก็
แสนสิ
ฮะ
115,000เจ็ดติบนะ45
งานน่ะรถ100,000บ่เอาติ๊บใหญ่
315,000บ่พ่อใหญ่
คือว่าซองบ่นะ
เจ็ด
300,000บ่300,000
315,000 7
45เฮ้ยสองติบก็90
เออสี่ที่ก็180,000
ใกล้ไปหาหั่นก็พออืม
แม่บอกพญาไล่เบิ่งไล่เบิ่งไล่เบิ่ง
อะไรเบิ่งเองเด้อ
สองติ๊บนะก็90 สี่ติ๊บนะก็180,000
นี่เท่าไหร่ให้เบิ่งเด้อ 14 15อันบ่ คูณ 7นี่
แล้วแต่ก็ต้องคูณบวกแต่ละอันให้เราเบิ่ง
อีแม่เลือกเสือให้หน่อยนะ
ซื้อกับพ่อใหญ่
อีแม่
นี่นี่หนึ่งสองสามสี่ 15โอเคไทยก็บ่แวะมาหาเฮาได้นี่
สองติ๊บนี่แม่ ติ๊บข่าวสามติ๊บนี่แม่เลือกมาแม่
อันหน่วยนี่แม่นี่นี่
นี่
เอาตัวนี้
เงินกระจายแล้วยังเลือกที่เขาบ่ได้
เออหน่วยนั้นแล้วโอ้ย
แม่มานี่แม่มานี่ยกขึ้นด้วย
เทื่อหนึ่ง
ยกขึ้นให้งาม
น่ะ
ซื้อไปให้อันน้องสาวได้นี่นะ
ๆเจ๊ดำที่ซื้อไปให้น้องซาซื้อไปให้น้องเทนที่ซื้อเห็ดน้ำพอน้ำแม่ กันหาซาลี
สิไป
เอาใจเข้าไปหามัน
เออ
คาราโบมา
มันบ่มา
เอาเดียวบ่ช่วยจะไปช่องเหรอ
อันเดียวนี่แหละแม่
เออกำลังจะ
โอ้ย3 เดือนแล้วก็บ่ได้หนึ่ง
เอาเฮิงมันหนึ่งเถื่อนึงข้าวเหนียวนั้น
มันมีกินข้าวเจ้าบ่
เขากินข้าวเจ้า
แน่มาอยู่ในนี่ก็300,000ปลายเด้เนาะ
แสนปลาย
แสนปลาย
เนาะ
400,000
115,000
โดย
แสนหนึ่ง
เอามันมันมันเด้อพ่อใหญ่เด้ออยู่ดีมีแห้ง
เดี๋ยวพอจะสิลงไปจากตัวห่อนแท้
พายุยังเจหอมมากเลยได้ไหมเอ้ย
ฮะ
ตอนนี้เรากำลังมาเดี๋ยวนี้นะ
อ้าวอีเอ้ยไปหลัดเลย
เรามาเองอันมีคนมาส่ง
เดี๋ยวเด็กเราไปจังมาส่ง
อันพี่น้องจ้าอีแม่กำลังไปแผ่บุญ
โดย
สีสว่างนครไผ่เรียบร้อยเนาะ
พ่อใหญ่ตั้นกับพ่อเมียเพิ่น
โดย
พ่อใหญ่ยัดค่ำกับพ่อเมียเพิ่นเขาจะลง
จานล่างเด้
จานลังพ่อเพิ่น
โดย
เพิ่นก็มาประชุม
อยู่วัด
วัด
อ๋อ
บ้านเขาเจ้าซุ่มวัด
โดย
เป็นบุญพระเวท
เป็นบุญอีกแล้ว
ห้องไผ่ได้ เออสีสว่างอยากจะประชุมวัดสีสว่างที่แรกเนี่ยของเขาจะขึ้น
บังไผ่ใหญ่เนาะให้ปัง
บางไผ่บางไผ่
สะอาดนะเออ
สว่างเอ้าเขาเจ้าหาก็เป็นปีเดียวพระเวทมันต้อง3
นอก
ปีเนาะ
3 ปี
สีสว่าง
อันนี้ปีสุดท้ายมันแม่นบ่
ปีสุดท้ายได้นี่
ปีสุดท้ายเจวอนว่ะ
ช่องแล้วครับเป็นน่ะเจวอนกับครบ แม่ในกับครบพ่อแอครบเบิดช่อง
โดย
ครบเบิด
ติบละ45,000เนาะตกเงินบาทเท่าไหร่คะ
เป็นบาท40ก็ได้
โอ้ย
คนหายน้ำมาไปใส่เลยเนาะ
20,000
เออ
ลามาหายน้ำเข้าตู้เย็นให้แม่นะลูก
40 บาทมันก็
70 บาทนี่นะ
70พี่น้องจ้าถ้าเป็นเงินบาทก็
หน่วยหนึ่ง
70 บาทเนาะ
ก็ธรรมดาเลยมื้อ
ธรรมดา
ก็มาไกล
ทานยากเนาะ
ก็เจ้าก็มาไกล
นาไก่กับหัวทานซานเผื่อสิมาขอบเผื่อสิมาอุ้ยก็บ่สิง่าย
บ่แม่เฮาอยากจะซื้อโต
บ่
ซื้อต่อแล้วว่ะ
รักษาก็สิบ่ว่าดอก
ไว้ลูกละมาหายน้ำ
เงินกีบละ45,000กีบเนาะแต่ส่วนเงินบาทก็
เขาส่งน่ะหน่วยหนึ่ง
70 บาทเนาะ
แล้วก็มาขายหน่วย45
ใส่เขาหมื่นงานนี้พออีแม่ตักบาท
แม่น
ใส่ผ้ายาคู่อีแม่
แม่น
เพราะว่าย่อคนน่ะใส่ธงยางอยู่แล้วเนาะ
แม่นคำสิทงยางยาคู่โพดเนาะ
โดย
ไก่เพิ่นกินใน
อีแม่ก็แสดไปนะว่ามาเงืองหัวใส่ขะหน่อยยังมียังงานสมเด็จ
แต่ใส่สมเด็จ
ไปใส่อัน
หรือว่าไปหาสั่งหา
ถุงยางยากก็สิว่าโอ้ย
หา
ยังอีกจักหน่อยยังบ่หนีบ่ยาจ่อยเดี๋ยวนี้แต่วัดนครไผ่น่ะที่ไปมุ่นหนีแหละเด้อ
ปูปะนั่น
อืม
แม่ไปมุ่นมาอยู่น้องแต่น่ะแม่
นั่นแหละจะว่า
ไปเลยเด้อพี่น้องจะพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีจ้ะทุกคนทุกท่าน
ยายซ้อนไปเที่ยวลงคุมือ
อืม